คุณ DYZ นะ DYC ลุงครับ ครับผม ผมไม่กล้าคุยกับ คนที่ ขอบ อ๋อ ไม่กล้าคุยกับมนุษย์ทั่วๆไป <laughs> นะ ขอบคุณครับ
คนที่ชอบครับ
ฮะ
ไม่กล้าคุยกับคนที่ชอบแอบชอบเขาอยู่
อ๋อ ลุงครับ ผมไม่กล้าคุยกับคนที่ชอบ <laughs> โอ้ยทำไมจะไม่กล้าล่ะเอางี้ เขาเรียกว่าถ้าเป็นไก่ก็คือไก่แจ้ ก็ <laughs> รู้จักไก่แจ้ไหม ไก่หนุ่มสาวเนี่ยลุงเคยเลี้ยงไก่มาหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับไก่แจ้ เวลาจีบสาว ดูไก่นะไก่แจ้เวลามันจะจีบตัวเมียเนาะ กระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตกเดินเข้ามาแล้วก็เดินถอยออกเดินถอยถอยออก <laughs> ไม่กล้า มนุษย์ก็เหมือนกันประมาณนั้นนะเนาะเฮ้ยมันจะมีอะไรกัน ก่อนนั้นก็โปรยยิ้มก่อนเซ่ ยักคิ้วหลิวตาก่อน ว่าเขาตอบสนองไหม ถ้าตอบสนองเข้าใกล้เข้าใกล้แล้วเข้าไปอีกนิดชิด ชิดชิดแล้วเข้าไปอีกหน่อยคุณเล็ก คุณ น้อยก็ค่อยๆกระเถิบเข้ามา ตึงตะลึงตึงตึงจะถามอะไรก็ถามไป จะพูดอะไรก็พูดไปต้องเริ่มต้นจากคำถามครับผมนะ รวมความต้องเริ่มต้นเราปล่อยภาษาเราไปก่อนคำถาม นะคำถามไหนล่ะโอ้คำถาม กินข้าวยังก็ยังได้มา <laughs> ไปไหนมายังได้ซ้ำไป นะ ขอรู้จักชื่อเสียงเรียงนามหน่อยได้ไหมคะอย่างนี้เป็นต้นแต่ทั้งนั้นนะครับคนนี้เขาคงไม่ถือสามั้งไม่ใช่ถามแค่นี้กระโดดมาตบก็ไม่ใช่เนาะ คงไม่ถึงขั้นนะมั้งมนุษย์เราเนี่ย เราถามไปแค่นั้น เขาจะกระโดดมาตบเรามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับนั่น เอาหน้า การที่จะ อย่างที่ว่าอย่างต้องการเนี่ยครับ แอบชอบเขาข้างเดียว แล้วก็ส่งภาษาครับนะด้วยภาษาเนี่ยครับไปก่อนคำถามในเรื่อง ก็ไปในรูปแบบนี้แหละนั่น ถ้าถามกลับลงเซียนใช่ไหมสุดท้ายก็ย้อนลุงจนได้ <laughs> เอานะทำตามคำบอกเผื่อว่ามันโอนะครับคุณดีวายซีดจบข่าวครับผม